สวัสดีครับในเช้านี้ ฮู้บ่เจ้า เจ้าฮู้บ่ครับ ครับนี่ก็เริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวเนาะ ลมหนาวก็พลิ้วมาครับ หนาวกำลังอากาศกำลังพอดีครับ ตอนนี้ปลาที่อยู่ในนาเนี่ยครับ มันก็สิเข้ามาในสางเนาะ เฮาก็ใส่ลอบดักไว้ครับ อันนี้เป็นบริเวณที่ใส่ลอบครับ อันนี้คือปากท่อครับ ปากท่อที่สิเข้ามายังสางนะครับเนาะ บริเวณสางครับ หรือหลุมนั่นเองครับ ครับ อาหารในเช้านี้นะครับ ผักงามๆก็จากสวนครับ กำลังกินทีเดียวครับ กำลังน่ากินครับ มาหมูนิดนึง เพิ่มไขมันหน้าหนาวครับ <laughs> ต้มปลาเข็งน้อยใส่บักกอก ปลากำลังมันครับ สุดแซ่บเลยครับนี่ ตามมาด้วยอาหารทะเลนะครับ ป้องกันการขาดไอโอดีนครับ ก็มีน้ำพริกจัดจาดจี๊ดจาดจี๊ดจาดนะครับเนาะ ข้าวตังก้นหม้อครับในเช้านี้เนาะ นี่ก็คือ อาหารเช้าในเช้านี้ครับผม มาแซ่บนำกันครับผม ครับสำหรับอาหารถ้วยที่ต้มปลาเข็งใส่บักกอกนะครับ ก็สิให้คุณค่าอาหารทางโปรตีนนะครับ โปรตีนจากปลานะครับเนาะ ซึ่งย่อยง่าย นอกจากนั้นก็มีแคลเซียม พวกกระดูกปลาเล็กปลาน้อยเนี่ยครับ มีแคลเซียมหลายบำรุงกระดูกครับ แล้วก็รสชาติของเปรี้ยวๆจากบักกอกนะครับเนาะ บักกอกป่าครับ ใช้รสชาติเปรี้ยวอมหวานแบบธรรมชาติครับ ฮ้อนๆ ซดน้ำยามมื้อเช้าครับผม นี่คืออาหารบ้านเฮาครับ ต้มบักกอกใส่ปลาครับ ต้มปลาใส่บักกอก <laughs> มาเด้อพี่น้อง FC ทั้งหลาย มาซดฮ้อนๆนำกันครับ